นะคะ คุณเดี๋ยวนะคะขออนุญาตระหว่างนี้นะคะคุณ หมายเลข61นะคะแจ้งมาบอกว่าลำโพงไม่มีเสียงทางทีมเทคนิคลองช่วยดูนะคะ ค่ะขอคิวต่อไปเลยนะคะเป็นหมายเลข72นะคะคุณวาสนาทูลแก้วนะคะ อยู่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเป็นเบอร์76นะคะคุณจุฑาทิพย์แซ่เฮงค่ะ อยู่ไหมคะ ถ้าไม่อยู่เป็นคุณ จิตรา กฤษปานันนะคะหมายเลข79นะคะอยู่ไหมคะ ค่ะหมายเลข81นะคะคุณรัตนาวดี
มี คุณรู้คะมี
ค่ะ
คุณคิดค่ะคุณคิดยกมือไม่ทราบว่าชื่อจริงอะไรนะคะ
ขอหมายเลขนะคะ
ท่านยังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะ
ค่ะค่ะ คือท่านที่ยกมืออิเล็กทรอนิกส์ถ้าสะดวกขอให้ช่วยพิมพ์ลำดับ ท่านก็ได้นะคะจะได้ช่วยดูรายชื่อให้อะค่ะเพราะบางทีโปรไฟล์อาจจะไม่ตรง ค่ะคุณวาสนาทูลแก้วนะคะ ยกมือน่าจะเป็นลำดับ ค่ะเชิญค่ะบอกแนะนำลำดับตัวเองชื่อนะคะแล้วก็อาชีพการศึกษาอายุนะคะมีความเจ็บป่วยหรือเปล่าสั้นๆเชิญได้เลยค่ะ ค่ะแตะหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะคุณวาสนาโทษทีค่ะไมค์ยังไม่ดัง แตะที่หน้าจอแล้วก็สัญลักษณ์เปิดไมค์อะค่ะตรงไมโครโฟน แตะทีเดียวก็ได้ค่ะเพราะถ้าแตะหลายครั้งมันอาจจะไปปิดอีกรอบ นะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะโทษที <laughs> เดี๋ยวแตะหน้าจอทีนึงก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเน็ตช้าอาจจะรอนิดนึง ให้เห็นสัญญาณไมค์ขึ้นมาถ้าเป็นกากบาทอยู่อะค่ะแดงๆให้แตะที่ตัวไมค์อีกครั้งหนึ่ง จะเป็นสัญลักษณ์เปิด ใช่ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนะคะ
ได้แล้วค่ะเปิดได้แล้วค่ะ
ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
กราบขออภัยค่ะ <laughs> ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววาสนาทูลแก้วค่ะชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะอายุ 45 ปีค่ะ ลำดับที่ 72 นะคะ อาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ การศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะสถาบันราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ความเจ็บป่วยนะคะมีอาการชาครึ่งซีกค่ะทางด้านขวานะคะ ต้องการสังกัดการศึกษาภาคกลางค่ะเพราะว่าตอนนี้อยู่ตรงสมุทรสาครค่ะ รักษาศีลห้าได้ค่ะตอนนี้ก็คือถือศีลห้าอยู่นะคะงดเว้นเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วก็ทำอาหารปรับสมดุลทานเองนะคะ รับฟังแล้วก็สามารถทำตามมติหมู่ได้ค่ะ การเป็นจิตอาสา สามารถทำงานฟรีได้ค่ะตามกำลังนะคะแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ สนใจเรียนวิชารามนะคะก็คือต้องการพึ่งตนแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์ค่ะเพราะว่า เคยถามกับตัวเองในใจว่าคนเราเกิดมาทำไมนะคะเกิดมาแล้วเพื่อมามีบ้านมีรถ เสพกิเลสแล้วก็จากโลกนี้ไปนะก็เลยคิดที่จะทำความดีต่อๆไปค่ะ การได้รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมครั้งแรกเนี่ยก็คือ เมื่อปีประมาณ 2556อะค่ะเคยได้ไปช่วยอาจารย์นะคะที่ เวทีราชดำเนินนะคะตอนนั้นที่อาจารย์มีค่ายกับท่านพ่อครูค่ะ แล้วก็ แล้วก็มีหลานชายแนะนำมานะคะ แล้วก็ที่ได้กำลังใจอย่างหนึ่งคือจากพี่เล็กมหาชัยค่ะพี่เล็กเคยบอกว่าการปฏิบัติธรรมตามที่ต่างๆที่หญิงเคยปฏิบัติมาตามวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามาตามแนวของอาจารย์เนี่ยเป็นการลดกิเลสล้างกิเลสได้นะตรงนี้ก็เลยแบบ แบบว่าทำให้เราแบบรู้สึกแบบว่าประทับใจแล้วก็ อยากมาปฏิบัติให้เยอะๆขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คือทยอยได้ช่วยเหลือ คนอื่นด้วยนะคะอย่างเช่นคนที่ทำงานเขาก็แบบเคยเป็น เดินเกือบไม่ได้ค่ะก็เลยใช้วิชากัวซา ขูดกัวซาให้เขาแล้วก็นวดให้เขาสามารถเดินได้นะคะแล้วก็เคยใช้ยา9เม็ด ดูแลพ่อของตัวเองนะคะที่เจ็บป่วยนะคะ ค่ะแล้วก็เคยเข้าค่ายที่สวนเก้าเมื่อ3ปีที่แล้วอะค่ะ สวนเก้าเพราะว่า ตรวจเจอก้อนเนื้อที่ทรวงอกอะค่ะแล้วก็ใช้ยา9เม็ดดูแลตัวเองมานะคะจนดีขึ้นจนทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าต่อไปก็จะทำแต่คุณงามความดีต่อไปนะคะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะมีท่านใดจะสอบถามคุณวาสนาเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีจะขออนุญาตโหวตนะคะ ท่านใดที่คัดค้าน กรณีนี้ก็เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะ ค่ะผ่านนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สาธุค่ะเจริญธรรมค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะท่านต่อไปนะคะเห็นยกมือไว้น่าจะเป็นหมายเลข61คุณดรุณวรรณแซ่ห่านนะคะ คุณดรุณวรรณพ